ทุกคนสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว
ใน
ในอะไร
ใน
ก็ตอนนี้เราก็มาหาที่ชิลเล่นในเชียงใหม่สถานที่ชิลๆอากาศเป็นธรรมชาตินะคะเผื่อิใครจะไม่รู้
ใช่ จร ง
ใครบ้างว่าไม่รู้
ตอนนี้มาตอนเที่ยงก็คือจะร้อนหน่อยเหมือนเจอลิงกัง
ที่นี่มีหมีแพนด้าใช่กับลิงกังที่สูญหายไป
สวัสดี
ไปค่ะ วันนี้เราไม่มีอะไรมากมาพักผ่อนหย่อนใจกันชิลๆ
ใช่ค่ะ พอดีว่าแดดได้ซื้อสวนนี้ให้เพื่อนๆมาเดินเล่นค่ะ นี่จ๋ามาจ๋า นี่อีเจนี่ออกมา นี่ เลยเอารำมาให้แม่แล้วจ้ะแม่เอามากิน แม่มากินสิจ้าแม่ปลาปูของเอื้อย เพลงเพลงเพลง พอสงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งของกา นางเอ๋ยเป็นลูกกำ
ซื้อเกเรากาย เจ้าข้าแม่ข้า
ใช่ วันนี้เป็นวันตายของเจ้า มังชิโจ แพ้ไปตัวเอง
แพ้ไปตัวเอง
โอ้
แพ้ไปโอ้โห
โอ้ยโอ้ขอคายขอเทคไป เอาอีกเอาอีกลูก ชนชน สู้เขา เหมือนไก่ชนอะ
เอาดิ